สวัสดีค่ะทุกคนดิวีนัทนินะคะรับหน้าที่พิธีกรในการทำนายม้าครั้งนี้ค่ะซึ่งการทำนายม้านะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อการสันทนาการเพื่อให้การแข่งม้าเป็นกีฬาสำหรับทุกคนค่ะ My name is Charles. I am the English commentator and presenter at the racetrack, but also on the live stream that we have for viewing and recreational purposes. ในเดือนธันวาคมนี้นะคะการแข่งขันของเราจัดขึ้นในวันเสาร์นะคะวันเสาร์ที่7ธันวาคม2567ค่ะและการแข่งขันครังคร้งนี้ก็จะมีทั้งหมด10เที่ยวด้วยกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังการทํานายม้าของพวกเรากันเลยค่ะ And this coming Saturday December 7th we have 10 races coming up on the card yes we are switching to a Saturday just for this uh, meeting 10 races on the card. Like I said, we're going to give you our selections, and we're just one meeting away from the highlight of the season from the Kings Cup meeting that will be on December 22nd. In the meantime, let's get into these races with race one.

เริ่มกันที่เบอร์6ค่ะชามิงวินแบกน้ำหนัก53กิโลกรมัมซองหนะคะขี่โดยจ็อกกี้แสงรุง้งมาเทศจากสนามมาเลเซียสถิติการวิ่งในสนามของมาเลเขาเนี่ยนะคะทำไว้ได้ดีทีเดียวค่ะที่ระยะ1,100เมตรถึงระยะ1,300เมตรค่ะถัดไปนะคะเบอร์5ค่ะมังกรทองแบกน้ำหนักที่53กิโลกรมัมซอนะคะขี่โดยจ็อกกี้พลังชัยค่ะมาเทศคลาสสจากสนามมาเลเซียเช่นกันนะคะสถิติการ วิ่งในระยะ1,100เมตรถึง1,400เมตรนะคะน่าติดตามเชียร์เลยค่ะและสุดท้ายในแมตช์นี้นะคะเบอร์หนึค่ะโบกี้ดราก้อนแบกน้ำหนักที่54กิโลกรัมซอค่ะขี่โดยจ็อกกี้คมมาเทศใหม่คลาส3นะคะนำเข้าจากสนามมาเลเซียเหมือนกันค่ะสถิติค่อนข้างดีทีเดียวนะคะในการแข่งระยะ1,100เมตร 1, meters, and 1, Number two, Mong Kong Tong Song, known as Sacred Judgment. Uh, this guy can do various distances, so he'll do well in Thailand. He won for his last race in Malaysia, which was not too long ago. I think he can strike on debut. Number nine, Ning Nai ridden by Wan Mong former Singapore galloper. Uh, he was disappointing on debut, but the distance was probably too short for him. Wan Mong chose to partner with him again. That's a sign for me before oreo he won for his side debut back in july did not show too much in the past uh, five months but he is down in division now which gives him a good chance in my opinion the longer distance should please him <laughs> Race number 2 the Thoroughbred Division 3A 1,300 meters 10 runners for the top half of Division 3เที่ยวนี้นะคะเราเริ่มกันที่เบอร์9ค่ะมิโตมะแบกน้ำหนักที่54.5กกนะคะซอง7ขี่โดยจ๊อกกี้โกสินค่ะ นัดล่าสุดขี่เข้าที่3เอาไว้นะคะนัดนี้วิ่งระยะไกลต้องติดตามดูว่าจ็อกกี้จะมีเทคติกและผลงานได้ดีแค่ไหนคะ่ะถัดไปนะคะคือเบอร์10ค่ะกาวมังกรแบ่งน้ำหนัก54กิโลกรัม25นะคะขี่โดยจ็อกกี้โฮมค่ะเคยแข่งที่สนามมาเลเซียเอาไว้นะคะทำผลงานไว้ได้ดีในะระยะ1,300เมตรและระยะ1,400เมตรค่ะสุดท้ายค่ะเบอร์3แฟรงกี แบ่งน้ำหนัก56กิโลกรัมสองแปดนะคะขี่โดยจอกกี้กิติทัศน์สถิติการวิ่งล่าสุดนะคะขี่เข้าที่6เอาไว้ในระยะ1,100เมตรในระยะนี้คงได้เชียกกันอย่างสนุกแน่นอนค่ะ number three Frankie he has shown quite regular things when performing in division three I'm hoping this is his day he would deserve a win uh, the way he finishes his races makes me think the longer distance will suit him better number two Manong Ang Back down to Division 3 after not too much success in Division 2. He now finds a similar field with which he won back in September. He is a finisher, and longer distance is the best for him. Number 10, Kamon Khan, fourth for his three outings in Thailand, hoping to see some improvement on the day. Uh, hopefully, the longer distance will suit him better. race number three the thoroughbred division 4 raced over 1300 meters field of 12 runners ในเที่ยวสานี้นะคะเริ่มกันที่เบอร์2ค่ะคุณอำนาจแบกน้ําหนัก56กิโลกรัมซองสนะคะขี่โดยจอกกี้พลังชัยซองนักที่ผ่านมานะคะลงชื่อแข่งในระยะสั้นยังไม่ประสบความสําเร็จเท่าไหร่นักนะคะแต่นัดนี้ได้ลองวิ่งระยะไกลดูบ้างอีกส่วนประกอบก็คือแทคติกของจอกกี้นะคะที่จะมีผลต่อความสําเร็จของม้าต้องมาลองติดตามดูกันค่ะถัดไปนะคะเบอร์7ค่ะกกนอูแบกน้ำหนัก54.5กิโลกรัม29นะคะ ขี่โดยจ็อกกี้โชคสีนินนัดล่าสุดเข้าที่5เอาไว้ในระยะ1,100เมตรค่ะนัดนี้ได้เชียร์กันสนุกแน่นอนเพราะเป็นม้าฝีเท้าสูสีกันนะคะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับแทคติกของจ็อกกี้แล้วค่ะว่าใครจะขยับม้าได้ดีกว่ากันแล้วก็การเตรียมตัวของทีมงานก็มีผลนะคะมารอลุ้นกันค่ะสุดท้ายนะคะเบอร์11ค่ะรักษารัพ์แบกบน้ำหนักที่51กิโลกรัมซอง1น,นะคะขี่โดยจ็อกกี้อัศวิน Number two, Kun Amnat. Uh, he was unlucky for his two outings in Thailand. For his first race, he faltered in the curve and he was bumped into uh, for his last outing. So I'm hoping to see his true side on December 7th. Number nine, Tamgen. He has not won in Thailand yet, but I like what he showed on November 10th, where he finished fourth. I'm hoping for a place here. Number five, Blue Eye. Division three was a bit too difficult for him, but he's down to division four now, where he showed decent things, hoping for some improvement here. Race number four, the thoroughbred division one, raced over one thousand three hundred meters. Ten runners. เริ่มกันที่เบอร์หนึ่งค่ะ Air Force One 61.5กิโลกรัมนะคะซอง2ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคลล่าสุดเข้าที่1เอาไว้เลยนะคะในระยะ1,300เมตรนี่แหละค่ะทำเวลาได้1นาที19.67วินาทีเลยนะคะชั่วโมงนี้ต้องยกเป็นมาเทศแห่งปีเลยค่ะฟอร์มการวิ่งก็ยังคงเส้นคงวายจริงๆค่ะถัดไปนะคะเบอร์5ไมกี้ค่ะ แบกน้ำหนัก58.5กิโลกรัมซองสินะคะขี่โดยจอกกี้วิศนุกรเช็คฝีเท้าไว้ได้ดีทีเดียวนะคะหากทีมงานและจอกกี้เตรียมความพร้อมมาดีก็น่าจะได้ไล่บี้กับ Air Force One ตรงช่วงก่อนเข้าไปชนะค่ะสุดท้ายนะคะเบอร์2ค่ะชองเซลิเซ่แบกน้ำหนัก61.5กิโลกรัมซองหนะคะขี่โดยจอกกี้คงกระพันค่ะ From how another Number one, Air Force One, great horse, who has always been in the first four for all of his outings in Thailand. one Kong chose to ride him, the distance will suit him. He prefers soft turf, but we have seen him uh, do great on firm turf. I think we have a winner here. Number two, Champs-Élysées, the main opponent of Air Force One, great horse as well. This is his uh, third start since his break. He can do most sprint distances, so that won't be a problem for him here. First three for sure. Number five, Mikey. He is a long distance horse who needs a patient ride. He was not good last time on 1100 meters. Uh, he will do better this time. Vizan Rukorn is on board hoping for the first three. <laughs> Race number 5 the Thoroughbred Division 2 race over 1300 meters 14 runners a full field. ทียว5นะคะเราเริ่มกันที่เบอร์5ค่ะเจชัวแบกน้ําหนัก55กิโลกรัมนะคะ29ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพ จ็อกกี้ลุ้นแชมป์นั่งหลังเลยนะคะฟอร์มการวิ่งก็ดีมากอยู่ในช่วงขาขึ้นเพิ่งชนะขึ้นมาจากชั้น3ด้วยนะคะนัดนี้ก็คงจะต้องตามเชียร์กันว่าจ็อกกี้สันติภาพจะคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้หรือไม่ค่ะถัดไปค่ะเบอร์สี่ซีดานแบ่งน้ำหนัก55กิโลกรัมนะคะซองสขี่โดยจ็อกกี้บุญชนะ นัดล่าสุดเข้าที่4เอาไว้ค่ะหากโดดซองได้ติดกลุ่มก็น่าติดตามเชียร์มากเลยค่ะสุดท้ายนะคะเบอร์หนึ่งค่ะแก้วมงคลแบ่งน้ำหนัก56.5กิลกรัมนะคะซอง12ขี่โดยจ็อกกี้จักรวาลค่ะม้าฝีเท้าปลายนะคะคงต้องติดตามดูว่าจะไล่ได้แบบวนเดียวจบหรือไม่ค่ะ number five Jay s h o r e he won on debut in a very pleasant manner and will partner with jockey Santipap again I think he has a first chance one more time. Uh, not sure if he can hold the 1,300 meter distance. We'll find out. Number one, Khan. Down in division. He has won division one before, but then disappointed in the past few months. Division two will prove to be easier for him. I'm hoping for a place. Number 11, Lutzila. He likes to wait and finish uh, quick. The longer distance will do good things for him. Just hoping that his jockey can get the best out of him. But on paper, he has a chance to do well in this field. 1, race number six the country bred division 2 1100 meters moving on to the tie horses for the remainder of the card small field of eight horses เริ่มกันที่เบอร์สองนะคะซีเพลค่ะแบกน้ำหนักห้าบห้ากิโลกรัมซองแนะคะขี่โดยจ็อกกี้วันมงคลนัดนี้ได้ซองนอกหากโดดซองดีมีโอกาสได้เชียร์กันถึงช่วงตรงก่อนเข้าไปชนะแน่นอนค่ะถัดไปนะคะเบอร์5ค่ะน้องเอนดูแบกน้ำหนัก 53. 5 3 5บกิโลกรัมซองสี่ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพนะคะคงสุดท้ายของการเก็บคะแนนจ็อกกี้แล้วนะคะ f อซของจ็อกกี้สันติภาพเนี่ยคงต้องติดตามเชียร์กันหน่อยว่า จ็อกกี้ของเราจะสามารถคว้าชัยในเที่ยวนี้ไปได้หรือไม่ค่ะสุดท้ายนะคะเบอร์3จุกกรูค่ะแบกน้ำหนักที่54กิโลกรัมซองหนึ่งนะคะขี่โดยจ็อกกี้โกสินมา้าฝีเท้าต้นจัดนะคะแถมนัดนี้ได้นัดจ็อกกี้คู่ใจนั่งหลังด้วยยังคงติดตามเชียร์ได้อีกหนึ่งม้าค่ะ number 2 C Pearl. she's a short distance girl she's down in division 2 after spending quite some time in division 1 she will be ridden by one moncon i think it's the first time he's riding her uh, and one moncon is out to rank up many wins she has a first chance. Number three, Jukru. He is a true uh, sprinter. He showed great things on 1,002 and 1,003, but 1,100 meters will be uh, the best for him. He will really shine on this distance. He can place for so sure. Number five, Nong Endu, The opposition is not too strong in this field. With uh, Santi Pap on board, she has a chance to be on the podium. มาไทายชั้น6รวมกับชั้น7นะคะระยะ1,100เมตร Race number 7, the Country Bread Division 6 Raced over 1,100 meters Field of 10 Horses, number 7, 8, 9 and 10 are Division 7 Horses that we are allowing to race in Division 6 to get a bigger field เริ่มกันที่เบอร์1นลาวิองโรสค่ะแบกน้ำหนักที่57กิโลกรัมสอง10ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพมาต้นจัดนะคะหากโดดซองออกมาได้ดีมีโอกาสขึ้นน้ำได้เลยค่ะแต่จะน้ำได้ตลอดทางหรือเปล่านะคะก็ต้องอาศัยแท็กติกของจ็อกกี้ในการขี่ด้วยเช่นกันค่ะรอรุ้นกันนะคะถัดไปค่ะเบอร์2 Flying Fable แบกน้ำหนักที่57กิโลกรัม22นะคะขี่โดยจอกกี้พงศกรม้าใหม่ขึ้นชั้นมานะคะจากชั้นเมเดนได้เปรียบเรื่องความสดใหม่มากๆเลยค่ะที่เหลือก็ต้องอาศัยเทคนิคก,กับความขยันของจอกกี้ช่วยนะคะว่าจะสามารถเข้าเส้นชัยไปได้หรือไม่ค่ะสุดท้ายนะคะเบอร์9ค่ะรุ้งทองม้าชั้น7นะคะแบกน้ำหนักที่51กิโลกรัม25ค่ะขี่โดยจอกกี้คงกระพันนะคะม้าใหม่พึ่งผ่านขึ้นมาจากชั้นเมเดนเช่นกันนะคะได้เปรียบเรื่อง number two flying fable she was fourth on debut over 1200 meters but showed more potential for even shorter distances 1001 is a good thing for her she will be ridden by pong sokorn who has been riding a lot for uh, suraj santisewi lately i think she can win number one la vion rose 1,100 meters will suit her well. Santipap is on board. She will look to repeat her performance from October 27th, where she won in a brilliant style. Number five, Santali, the 11 year old VPP mare. She has the potential to place in such a field, hoping she gets a smooth ride from uh, jockey Tep Moncon. She has a chance to place on paper. มาไทายชั้น1ระยะ1,100เมตรเที่ยวนี้น,น่าลุ้นมากค่ะ Race number 8 t o the country bred division one, 14 runners, 1 14 r u n n e r s 1100 meters that's five and a half furlongs for about half of these runners this is the last preparation before the King's Cup 2024 so a few of the horses you would normally see as favorites so won't be pushed too hard as they want to save the energy for the big day which leaves the floor open for other competitors เริ่มกันที่เบอร์3ค่อะอัคราเดชแบกน้ำหนักที่61กิโลกรัม 214นะคะขี่โดยจ็อกกี้แสนเก่งมาต้นจัดฟอร์มดีนะคะล่าสุดระยะ1,100เมตรทําเวลาไว้ที่1นาที3.64วินาทีนะคะน่าติดตามดูฟอร์มการวิ่งมากๆค่ะแล้วลงชื่อแข่งชิงถ้วยพระรชาชทานคิงส์ครับครั้งที่65ด้วยนะคะถัดไปค่ะเบอร์5จันฉายแบกน้ำหนัก57กิโลกรัม20นะคะขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพค่ะ อีกหนึ่งเที่ยวที่จอกกี้สันติภาพได้มีโอกาสขี่ม้ารุ้นเก็บคะแนนจอกกี้นะคะหากโดดซองได้ดีก็มีโอกาสหน้าติดตามและเก็บคะแนนเพิ่มเติมได้เลยค่ะสุดท้ายค่ะเบอร์เจ็ดสตาร์ไดมอนด์นะคะแบกน้ำหนักที่53.5กิโลกรัมซองสิสงค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้วันมงคลค้งสุดท้ายของการเก็บคะแนนจ็อกกี้แล้วนะคะซึ่งจ็อกกี้วันมงคลน,นั้นก็ยังอยู่หัวตารางเช่นกันเที่ยวนี้คงได้เห็นแทคติกการขี่แล้วก็การขับเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแน่นอนค่ะ Number 7, Star Diamond when ridden by jockey Wan Mongkon on short distances she can be quite tough to beat as I said before jockey Wan Mongkon shows uh, his best ride for the day as he is fighting for the jockey championship Star Diamond has a first chance here Number 5, Janshai. she gets a decent weight, 57 kilos, still a bit heavy for a filly in Division 1, but she's probably the best current filly uh, we have in Thailand. And she's ridden by Santi Pap, who is also fighting for the jockey champion title. So this makes it a very exciting race. Number 14, Wan Hang, winner in Division 4 and Division 2, he gets the bottom weight here. I think he is the one who could create a surprise, the short distance will do him good. มาไทยชั้น5ระยะ1,100เมตร Race 9 the Countrybred Division 5 1100 meters 9 runner's small field but a good one. เริ่มกันที่เบอร์สี่ค่ะ Blue p r i n Star นะคะแบกน้ำหนักที่56.5กกิโลกรัมสองสีค่ะ โดยจ็อกกี้จตุพลนะคะม้าใหม่พึ่งขึ้นชั้นมาจากชั้นเมเด่นนะคะน่าติดตามดูฟอร์มการแข่งขันในระยะสั้นระยะ1,100เมตรนี้ค่ะถัดไปนะคะเบอร์6ค่ะใจต้องมีแบกน้ำหนักที่54.5กิโลกรัมสองขี่โดยจ็อกกี้โชคสีนินฟอร์มนัดล่าสุดนะคะเข้าที่3เอาไว้หากนัดนี้ทีมงานเตรียมความพร้อมมาดีก็เป็นอีกเที่ยวที่น่าสนุกและน่าติดตามเช่นกันค่ะสุดท้ายของเที่ยวนี้นะคะเบอร์5ค่ะดวงน้องเล็ก แบกน้ำหนักที่56กิโลกรัมซอง8ขี่โดยจ็อกกี้ยิ่งเจริญจัดจ็อกกี้หู้ขานั่งหลังนะคะโดดซองมาติดกลุ่มหน้าก็ได้ลุ้นได้เฉี่ยกันจนถึงทางตรงก่อนเข้าไปชนะแน่นอนเลยค่ะ Number 4 Brutin Star She was second on debut but c l แต่ชัด o จ e ว่า o ี e ัก i ภาพท i ่ n ะช d ะ n ี่โดยจัตุ n s h l will h f v r s t i r s t c h i n t h i s this r a t e g o u r 4 is good for her Number six, Zhai Tongmi. She's regular in the first four. The short distance might be a problem for her in this race, but she still has a chance to do well. Number nine, Duong Zhai He's very regular and very often finishes third. He has not won in a very long time, but he can place in this race. เที่ยว10มาไทยชั้น3รวมกับชั้น4นะคะระยะ1,100เมตรค่ะเป็นเที่ยวแข่งสุดท้ายของนัดนี้ Race 10 The Country Bread Division 3 1,100 meters 13 runners number 9 to 13 are Division 4 horses เริ่มกันที่เบอร์9ทิวดอร์เกรค่ะมาชั้น4นะคะแบงบน้ำหนัก51กิโลกรัมซอง6 kg, ค่ะ ขี่โดยจ็อกกี้สันติภาพม้าใหม่จากชั้นเมเดนนะคะได้จ็อกกี้หูใจขึ้นขี่คงต้องติดตามดูฟอร์มะระยะสั้น1,100เมตรกันต่อนะคะว่าเขาจะโชว์ฝีเท้าอย่างไรให้แฟนๆได้ชมกันค่ะถัดไปค่ะเบอร์6งามตาแบกน้ำหนัก51กิโลกรัมสองสินะคะขี่โดยจ็อกกี้อาชาวินค่ะล่าสุดเข้าที่6เอาไว้ต้องติดตามเชียร์กันว่าแทคนิกของทีมงานและจ็อกกี้จะช่วยคว้าชัยชนะในเที่ยวนี้ไปได้หรือไม่ค่ะ สุดท้ายนะคะเบอร์10ค่ะน้อง BB แบกน้ำหนักที่51กิโลกรัม2อนะคะขี่โดยจ็อกกี้นิติกรล่าสุดเข้าที่5เอาไว้หากทีมงานและจ็อกกี้เตรียมความพร้อมมาดีก็ยังคงหน้าติดตามเชียร์อีกหนึ่งมาคะ่ะ Number 9, Tudor Grey, very impressive winner on debut. She will be ridden by Santipap again and looks to be her first chance. She's a real hope for the future. Number 10, Nong Bibi. Uh, he will rush to the lead as usual and try to hold on to it until the end. This is a technique that can work on such a short distance. I think Tudor Grey will be uh, above, but I still think Nong Nongbibi can hold on to the podium. Number 11, one more, a true sprinter uh, as well, who will have a clear chance to be on the podium with Asawin on board and Gate 2. Beware of one more. And then, ก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะที่เพจ YouTube The Royal Bangkok Sport Club นะคะจะได้พบกับพวกเราแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราเรื่อยๆค่ะก่อนจากกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันวันแข่งวันเสาร์นะคะ Thank you very much for tuning in we'll see you this coming Saturday December 7th 2024 Which is once again one meeting before the big day the King's Cup meeting which will be on December 22nd in the meantime be safe and we'll see you at the races or on the Royal Bangkok Sports Club racing channel for that don't forget to like subscribe to hit the notification bell to see all the updates documentaries the videos we upload thank you very much for tuning in that's a bye for now bye bye <laughs>